อ่าเขาสั่งเป็นพวกเหล็ก แล้วก็พวกของนะครับผมให้เอามาลงนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปเอาของมาลงกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับอ่ารถเรารถส่งของรถขนของเราอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับเอาละเรา ไปต้องเดินทางไปตรงนี้เลยอ่ะท่านผู้ชมโอ้โหไกลชิบหายเลยไป สู้ตายครับสู้ตายครับท่านผู้ชมครับสู้อยู่แล้วครับทำงานเราต้องสู้ครับผม <laughs> ต้องสู้นะครับผม ไป นี่ ไกลอยู่นะทางระยะทางก็ค่อนข้างที่จะไกลอยู่นะครับท่านผู้ชมครับนะ โอเคครับผม ช่วยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันดังต้องขออภัยนะท่านผู้ชมครับอ่ะ ปรับลงให้นิดนึงเฮ้ยแล้ว จี พี เอส มันบอกอ้อมทำไมวะเนี่ย เอออย่ามึนดิน้องเอ้ย เราได้พ่วงมาด้วยไหมเนี่ยโอ้ได้มาอยู่นะครับผม <laughs> นึกว่าไม่ได้พ่วงมา เอออ๋อ จี พี เอส มึงบอกเลี้ยวทำไมวะเนี่ยมึนชิบหายเลย จี พี เอส เนี่ย ทางนี้ครับเดี๋ยวเราของมาส่งตรงนี้เดี๋ยวเราไปรับของก่อน อาหางตัวนี้มันมันมันเลี้ยวยากครับผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะใช้สักเท่าไหร่นะท่านผู้ชม งานใหญ่งานใหญ่ที่สุด โอ้โหผมขอเป็นงานนี้เถอะวะ งานที่ใหญ่ที่สุดอะงานที่ใหญ่ที่สุดก็คืองานอันสุดท้ายครับทุกคนครับคนดูเคย อ่าเขาเรียกว่าอะไร อ่าอ่ะ มันจะมีงานสี่งานของเจ้าสี่เจ้านี้ใช่ไหมแล้วก็มันจะมีอีกงานหนึ่งครับ เอ่ออยู่ไหนวะ มันดูยังไงวะ อ่าเนี่ยเนี่ยมันจะอ๋อนี่ไงใช่เหรอโอ้นี่นี่นี่ดูดูฉากหลังนะ ฉากหลังมันจะเป็น พื้นดินตรงนี้เลยนี่ว่าอ๋อสวนสัตว์นี่ไง โอ้ตรงนี้แหละผมคิดว่าตรงนี้แหละนี่นี่นี่หรือว่าไม่ใช่วะหรือว่าจะเป็นสวนสัตว์ที่อยู่ตรง ช่วงไหนผมเคยพาท่านผู้ชมไปดูอยู่นะ อันนี้มันเป็นแบบ เอ่อเหมืองเอ่อไม่ใช่ที่ขุดเจาะน้ำมันอ่ะตรงนี้แต่ผมมองว่าน่าจะเป็นบริเวณตรงนี้แหละ นะครับผมเพราะว่าดูจากฉากหลังเมื่อกี้ใช่แน่ๆครับผม ผมบอกเลย <laughs> น่าจะขุดกันยาวครับผม เดี๋ยวพาทำเป็นเดือนเลยท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับ งานนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอีกอีกนานครับอีกนาน เพราะว่างานใหญ่เราก็เหลืออีกเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม อ๋อนี่ใช่ไหมนี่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  นี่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 ตรงนี้เลย นี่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  อ๋อตรงนี้แหละสวนสัตว์อ่ะ ใช่ไหม เข้าไม่ได้ว่ะ นี่นี่ตรงนี้แหละสวนสัตว์อ่ะท่านผู้ชม ผมเข้าไม่ได้ว่ะอะไรมา อันนี้ข้างหลังมันนะครับอ่าโอ้ ใช่ซะที่ไหนละปะโถเออมั่วชิบหายเลยบ้า เอออะไรอันนี้อะไรอะไรของพี่เนี่ยเอ้า โอ้มึนชิบหายเลยท่านผู้ชม ผมจะไปเอาของลุงพี่เอออะไรเนี่ย ผมจะไปเอาของ เสียงแต่แม่งโคตรบ้าเลย เสียงแต่อะไรวะ งานที่ใหญ่ที่สุดก็คืองานนั้นแหละของแมปนี้นะ ถ้าทำงานใหญ่จบก็ไม่มีแล้วครับท่านผู้ชมต้องทำงานเล็กเนาะ นะครับผมงานแต่ว่างานเล็กแบบใหญ่ๆก็มีนะครับ ชนไหมนั่นไง นั่นไง โอ้โห โอ้ของเยอะเหมือนกันนะเนี่ยท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูดิว่ามีอะไรกันบ้างที่จะให้เราสั่ง ขออนุญาตดูเลยแล้วกันไหนดูดิ ปึ๊บอ้าวอันนี้สามจัดไปอันนี้ อันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่ง อันนี้หนึ่งอันนี้สองเฮ้ยไม่เยอะนี่หว่าอันนี้สี่ อันนี้หนึ่งอันนี้อีกสอง ไม่เยอะนะ โหลดขึ้นรถเลยทั้งหมดสองหมื่นแปดอ่าเรียบร้อยเฮ้ยไม่เยอะนะไม่เยอะ ไม่เยอะเลยนะท่านผู้ชมผมบอกได้เลยว่าไม่เยอะนะครับโอเคขามาละวะอ่าเราวิ่งมาละ ขากลับเดี๋ยววาร์ปกลับ ออกได้ปะวะไม่ได้นะเนี่ย โอ้โห มึงชนรั้วอย่างนี้เหมือนมึงชนแบบ ชนกำแพงเลยอะ โอ้โหไป นี่แหละอันข้างหลังเรานี่แหละ ผมมั่นใจนะครับผม ดูจากฉากหลังแล้วใช่แน่ๆครับผม คิดเอาไว้ว่าใช่ เดี๋ยวเอา เจ ซี บี เดินมาเนาะ อ๋อ เจ ซี บี หรือว่าเอาแคทดีวะ เจ ซี บี แล้วกันนะไป เจ ซี บี เนี่ยเดี๋ยวเดินเดินข้ามร่องเลยโอ้ ใครมันมาชักร่องไว้เอ้ยทำแม่งทำเบิร์มด้วยวะเฮ้ยตรงนี้ ทำเพื่ออะไรอะทำทำไมอะ มีทำบงทำเบิร์มด้วยไปท่านผู้ชมขับรถกันดีกว่านะครับไป ไปครับไปครับ คนดูไม่ค่อยเห็นผมไอเนี่ย มันถ้าผมพิงอ่ะมัน ด้วยความที่ไมค์มันตั้งอยู่นี้เดี๋ยวถ้าพิงอ่ามันจะมันจะไม่ได้ยินนะดิท่านผู้ชมมันจะได้ยินอยู่แต่ได้ยินไม่ชัด มาโอ้ยโอ้โหยุบ โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยดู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 ยุบอะไรวะเนี่ยเจ๊ดิลูกพี่พี่จะยุบทำไมเนี่ยลูกพี่โอ้โห จะยุบทำไมก็ไม่รู้เนี่ย เขามึนอะไรของเขาเนี่ย เออเดินไปธรรมดาเดี๋ยวจะยุบทำไมล่ะปะโถเอ้ย อันนี้ก็เดินไปธรรมดา อ่า เออโอ้โหมึงจะยุบทำไมเนี่ย โอ้ย จะยุบเพื่อ เออ ยุบทำไมวะลูกพี่เออเออก็เดินไปธรรมดาดิ แหมไปที่ไหนพังที่นั่นครับผมอ่ะดูนะอันนี้ผมจะเดินแบบว่าไม่ต้องไอ้นี่เลยนะ เขาเรียกว่าไม่ไม่ไม่ต้องค้ำอ่ะ เดินไปโอ้โหอันแบบนี้ง่ายกว่าเยอะเลยท่านผู้ชมเอ้ย อ่าไอ้เขียวหนึ่งทุกอย่างหนึ่งอันหมดเหล็กหนึ่ง ไม้หนึ่งโอเคนะครับผมไม้หนึ่ง อ่า ไม้หนึ่งนะครับผม ไม้หนึ่งแล้วก็ เหล็กหนึ่ง อ่าเหล็กหนึ่ง เออ โอ้โหแล้วมาวางดักหน้าตัวเองบ้าไปแล้ว อันเขียวๆโอ้โหแล้ววางดักหน้าตัวเอง โอ้โหชิบหายเลยว่ะ อ่า โอ้โหไม่ถึง โอ้โหวางดักหน้าตัวเองฉลาดมากลูกพี่เอ้ย ฉลาดมากเลยฉลาดมากเลย วางดักหน้าตัวเองเนี่ยอะไรวะเนี่ย อืม มึนชิบหาย โอ้โหแล้ววางดักหน้าตัวเอง คือผมไม่ได้คิดเลยนะท่านผู้ชมผมหยิบได้ผมปึ้งเลยอะแล้วสรุปดักหน้าตัวเอง สุดยอดครับผมสุดยอด อ่า part สองโอเค โอเค ไปครับท่านผู้ชมครับชิวๆครับผม อ่าน่าจะเทปูนหรือเปล่า เอ้ยมึงกล้องผมเกลียดกล้องมากเลยเอาตรง มันทำไมมันต้องมาหันขึ้นข้างบนตลอดเวลาด้วยวะผมงงมากเลยอะ เนาะ มึนชิบหายเลยโอ้โห ตัวติดปะเนี่ยไม่ติดครับ อ่าเขียวๆแล้วก็เหล็กอ่าเหล็กปูพื้นอ่ะเนาะท่านผู้ชมอ่าอีกหนึ่งนะครับผม อันนี้ต้องเอาของออกนิดนึง โอเคไป อุ๊ยโอ้โหแรงชิบหาย ปังเรียบร้อยโอ้โห โอ้ย นี่มันบ้าอะไรนะครับเนี่ยโอ้โหไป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  โอ้โหเยอะชิบหายเลยไปทีละอันไปเลย ดันทีละอันอะบอกไว้เลย อุ๊ยโอ้โห น้ำหนักหนักหนักอยู่นะเนี่ยท่านผู้ชม หนักอยู่นะแต่ว่าถ้าเราเอาแคทอะ ถ้าผมเอาแคทมันก็จะมันทะลุอะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เดี๋ยว เจ ซี บี ก็ได้ เจ ซี บี ก็แรงเหมือนกัน เห็นไหม สามสี่อันมันก็ดันไปได้เห็นไหม อือ โอ้มันคืออะไรวะน่าจะเป็นเสาเนาะ เงียบ มันคืออะไรวะเสาเหรอแบบเสาเหรอใช่ปะ อืดโอ้โหแรงสวิงไปไม่ได้เลยว่ะ อืดโอ้โห อืดโอ้โห อืม อืด ไป โอ้โห เอาเดี๋ยววางให้ท่านผู้ชมดูสักอันหนึ่งแล้วกันนะเฮ้ยมันอุ้มได้ปะน่าจะได้มั้ง ลองลองลองดูดิจะได้อุ้มมาเลย โอ้อะไรวะ มันใหญ่กว่าบุ้งกี้อ่ะ เออโดนตัวเองระวังนะครับ ต่ำ เฮ้ยไม่ถึงเหรอ ป๊าบ โอ้โหอะไรครับเนี่ย อะไรของพี่เนี่ย เออ อือ อุ้ยบักหามึงไงอู้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยววางให้ดูสักอันหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะปิดวิดีโอนะครับเดี๋ยววิดีโอหน้าค่อยมาทะเลาะกับมันอีกโอ้ ทะเลาะกับไอ้ท่อนปูมันไม่สามารถอุ้มได้ถ้าอุ้มได้จะดีมากเลย อ่าถ้าอุ้มไม่ได้ก็ทำแบบนี้แหละ อุ้มไม่ได้ก็แบบนี้แหละถ้าอุ้มไม่ได้อ่ะ ไม่ต้องมาติ๊กติ๊กติ๊กตึกตึกอะไรเลย ของจริงแตกยังท่านผู้ชมถ้าถ้าเป็นของจริงก็ดูว่าแตกเละไหม ผมว่าน่าจะเละเนาะ อ่าเนี่ยของจริงเขาต้องวางแบบนี้ อ๋อว่าอยู่ตรงที่ขยายเขาเออเขาทำ ขยายเพื่อวางไอ้นี้ว่าอยู่ทำไมเป็นล็อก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 เนาะ มันให้เราขุดเป็นล็อกเป็นล็อกอ่ะ อ่า อ่าประมาณนี้แล้วกันนะท่านผู้ชมนะทั้งหมดสิบสี่ท่อนนะครับ ก็จะวางให้เสร็จเลยนะครับน่าจะวิดีโอหน้าน่าจะจบแล้วกันนะครับผู้ชมครับก็เดี๋ยววิดีโอหน้าว่ากันใหม่นะท่านผู้ชมเนาะ สวัสดีครับอ่า